สวัสดีค่ะ ทิพย์กลับมาพบกับเพื่อนๆแล้ว มานะคะใครก็ตามที่เจอทิพย์นะคะนะลุกขึ้นมาสนุกสนานเบิกบานเฮฮาก่อน
มาเร็วมาอย่ามัวช้า
นั่งง่อยๆเงาๆนะคะนะ
ตื้อ
ลุกขึ้นมาทำตัวเองให้สปื๊ดสปาร์ตนะคะเติมพลังงานดีๆให้กับตัวเองมา
มาเร็วมาวันเวลามันไม่คอย enjoy ปล่อยใจให้จี๊ดจ๊าด
อ้าว
ชีวิตอารมณ์
เราก็แชร์ไปด้วย เต้นปรับขึ้นอารมณ์ตัวเองไปด้วย
ตะวัน ตะวัน ลอยอารมณ์ลอยไปตามตะวัน
<laughs> ทำทุกวันให้มันเป็นของเรา
ตื้อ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  ตื้อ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  ตื้อ
อ้าวสปื๊ดสปาร์ตกันพอหรือยังจ๊ะ หรือว่าวันนี้ยังนั่งเงียบนั่งหงอยเหงาเศร้าซึมหน้ามูทูคิ้วขมวดกันอยู่ ถ้าเป็นแบบนั้นเราจะเป็นคนหนึ่งที่แบบหาความสุขยากมากเลยจ้า
สิคันลุกขึ้นมาแล้วพลัน
ไม่ต้องสนโลก <laughs> นะไม่ต้องสนโลกเพราะว่านี่มันคือชีวิตของเรา
สู้ไปปล่อยใจให้กระตือ
อ้าวแชร์ไปแชร์ไป ตึ้ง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 
ตื้อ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  ตื้อตื้อตื้อ
เออ
ตื้อตื้อตื้อ
ลุกขึ้นมานะคะสปื๊ดสปาร์กับชีวิตตัวเอง
อย่ามัว
เดี๋ยวไม่ทันเขา มาเป็นชีวิตพิชิตความฝัน
ไปจากกันสิจ๊ะ มาสิคันลุกขึ้นมาแล้วพลัน ทำทุกวันเป็นของเราทุกวัน ตามตะวันสู้ไฟใจเธอยังสู้ไปปล่อยใจให้กระตือ ตื้อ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  ตื้อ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 
ตื้อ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 
ตื้อไปจ้ากันหน่อยแล้ว ในเวลา
นะคะใช้ชีวิตให้มีความสุข
เลี้ยวไม่ทันเขา
จะเป็นชีวิตพิชิตความฝัน
ไปจากกันสิจ้า
ทำตัวให้คึกคักเข้าไว้เวลาเราทำอะไรนะคะเราจะทำไปด้วยความสุขสนุกสนานไปกับมันนะ
ใจเธอยังสู้ไป
ปล่อยใจให้สบายสบาย
เรา
อ้าว พอเราสปืดสปาร์ตกันแค่นี้พอก่อน นะคะสวัสดีค่ะทิพย์น้ำทิพย์ราชประสิทธิ์นะคะวันนี้กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะคะนะวันนี้เรามีอะไรมาฝากกันเนาะวันนี้ทิพย์ขึ้นหัวข้อไปนะคะว่าวันนี้ออกจากกรอบเดิมๆเราจะเจออะไรแบบใหม่ๆนะคะเหมือนอย่างทิพย์เนาะทิพย์เคยเป็นสาวโรงงานมาถึง19ปีนะคะนะถามว่าเราเนี่ย ก็เป็นคนหนึ่งที่มีความฝันอยากจะมีอนาคตมีอาชีพอะไรสักหนึ่งอย่างที่จะทำให้เราสามารถแบบใช้ชีวิตแบบสบายๆอยากหยุดเมื่อไหร่ก็หยุดได้ไปใช้ชีวิตอย่างที่ตัวเองต้องการนะเราอยากได้แบบนั้นในระหว่างนั้นก็พยายามหาอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างทำเนาะแต่ด้วยว่าเฮ้ยเครื่องมือที่เราเจอมันยังไม่ได้ตอบโจทย์นะคะจนวันนึงเรารู้สึกว่าเริ่มเบื่อหน่ายแล้วเนาะเราทำมาถึง19ปีอะนะมันรู้สึกจำเจมันเบื่อหน่ายและเราเลยอยากจะเปลี่ยนนะคะเมื่อเราเริ่มมีความคิดนะคะเห็นไหมทิพย์เริ่มมีความคิดที่ออกจากกรอบเดิมแล้วนะออกจากกรอบเดิมมาทิพย์ก็มานะทิพย์ก็มาเรียนเกี่ยวกับการตัดผมชายนะคะตัดผมชายเรารู้สึกเฮ้ยอาชีพเนี้ย เราคือเจ้านายตัวเองเราคือคนที่จะแบบจัดการทุกอย่างเราเป็นคนที่เขาเรียกอะไรอะเราจะแบบไม่ต้องไปนั่งแค่ไม่ต้องไปตื้อไปอะไรใครทั้งนั้นมันคืออาชีพที่คนจะเดินเข้ามาหาเราเองเฮ้ยไม่ต้องเป็นอาชีพที่ไปต้องไปทำยอดอะไรให้ปวดหัวไม่ต้องเป็นอาชีพอะไรที่มันต้องแบบแข่งเวลาอะไรกับขนาดนั้นเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคมากเลยนะสุดยอดมากแล้ว อาชีพแบบนี้สามารถทำไปจนแบบแก่ตายได้ คิดแบบนั้นนะตอนนั้นรู้สึกว่าภูมิใจนะกับอาชีพที่ตัวเองเลือกแต่วันหนึ่งโควิดมาค่ะเปิดร้านไปได้แค่ไม่กี่เดือน 5-6 เดือนโควิดมา อาชีพที่เรารู้สึกเอ้ยมันมั่นคงนะมันโอเคมันเริ่มไม่โอเคแล้วค่ะนะมันเริ่มไม่โอเคค่ะ นะ ลูกค้าน้อยลงลูกค้ากลัวลูกค้าก็ไม่มานะเด็กนักเรียนก็สั่งปิดแล้วปิดอีกเลื่อนแล้วเลื่อนอีกเรียนออนไลน์เด็กก็ไม่มาตัดผมอยู่แล้วแล้วก็บางคนซื้ออุปกรณ์ตัดเองค่ะนะบางคนก็ไม่ได้คิดอะไรมากเฮ้ยฉันแบบตัดให้มันสั้นพอไม่ให้มันร้อนไม่ให้มันรุงรังพอจบนะเห็นไหมมันเริ่มมีเนาะพอโรคภัยมันเข้ามานะคะ มันเริ่มมีเขาเรียกอะไรตัวแปรบางอย่างนะตัวแปรบางอย่างทำให้ความมั่นคงในอาชีพของเรามันลดลง นะมันทำให้ความมั่นคงในอาชีพเรามันลดลงทีนี้ถามว่าแล้วเราจะเริ่มทำยังไงแน่ทิปเริ่มเปลี่ยนกรอบความคิดอีกครั้งค่ะ เริ่มเปลี่ยนกรอบความคิดตัวเองอีกหนึ่งรอบในวันที่ โดนสั่งปิดร้านทิปก็ได้มีโอกาสนั่งดูคนที่ไลฟ์สดโดยการลุกขึ้นมาทำเกี่ยวกับออนไลน์นั่นคือจุดประกายนะนั่นคือการจุดประกายกรอบความคิดของตัวเองอีกหนึ่งรอบโดยการที่พาตัวเองเข้ามาในโลกออนไลน์นะคะเข้ามาในโลกออนไลน์มาเรียนรู้พื้นฐานของการทำออนไลน์การใช้สื่อต่างๆการออกมาไลฟ์สดการออกมาแบ่งปันนะการแต่งหน้าเฟซการแต่งรูปการตัดแต่งวิดีโอทุกอย่างที่มันคือพื้นฐานเกี่ยวกับงานออนไลน์ เห็นไหมเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเปลี่ยนกรอบความคิดของเรา เราจะเจอหนทางเจออะไรใหม่ๆอยู่เสมอได้เรียนรู้และลงมือทำในเรื่องราวต่างๆได้อีกเยอะมากแต่ถ้าวันนี้ เรามัวแต่อยู่ในกรอบที่เราตีไว้รู้สึกว่าเอ้ยกรอบที่ฉันอยู่ตรงนี้มันสบายอยู่แล้วกรอบที่ฉันอยู่ตรงนี้มันโอเคอยู่แล้วเราต้องตอบให้ได้ค่ะวันนี้มันโอเคจริงไหม นะมันโอเคจริงหรือเปล่าสำหรับทิพย์บอกเลยว่าสิ่งที่เราเจออยู่ด้วยสถานการณ์อะไรที่มันประดังประเดเข้ามา มันไม่ใช่แล้วค่ะ นะมันไม่ใช่แล้วมันไม่ได้โอเคแบบที่เราคิดแล้วถามว่าอยู่ได้ไหมอยู่ได้ค่ะแต่อยู่ไปแบบกระท่อนกระแท่นน่ะแล้วเราลองคิดไหมคะว่าวันนี้เราจะอยู่แบบนี้ไปอีกนานไหมมันจะอีกกี่ปีโควิดจะอยู่อีกนานเท่าไหร่หรืออาจจะอยู่กับเราตลอดชีวิตเราก็ได้ เมื่อมันเป็นแบบนี้มันเลยจะทำให้เราต้องเริ่มคิดไงว่าเฮ้ยวันนี้เราต้องเริ่มแบบว่าเอากรอบความคิดเดิมๆทิ้งไปแล้วมองหาหนทางใหม่ๆในการที่จะสร้างรายได้วันนี้ที่ลุกขึ้นมาในออนไลน์เพราะอะไรออนไลน์มันมีข้อดีเยอะ เราเป็นเจ้านายตัวเองเราไม่ต้องมีหน้าร้านเราไม่ต้องไปลงทุนสร้างร้านเราไม่ต้องมีลูกน้องค่ะเราไม่ต้องไปเสียค่าน้ำค่าไฟเพิ่มค่ะเพราะอะไรคะเพราะเราจ่ายแต่ค่าเน็ตจริงไหมคะ เนี่ยแหละแล้วออนไลน์คุณไม่ต้องลงทุนเยอะอะไรมากมายบางที่ให้คุณใช้ทุน0 บาทด้วยซ้ำ นะบางที่มีทั้งเขาเรียกอะไรส่งสินค้าให้บางที่สอนให้ด้วยเห็นไหมคะว่าทุกอย่างมันอำนวยความสะดวกให้เราหมดเลยอยู่แค่ว่าวันนี้คุณเปลี่ยนกรอบความคิดอยู่ไหม บางคนเนี่ยอย่างทิพย์ขึ้นมาทำเงี้ยบอกมาไร้สาระเหมือนคนบ้ามานั่งเต้นนั่งพูดอยู่คนเดียวนี่แหละค่ะความเขาเรียกอะไรอะความง่ายของมัน นั่งพูดนั่งเต้นนั่งบ้านนั่งบออยู่ที่บ้าน โดยไม่ต้องออกไปไหนไม่ต้องออกไปเจอผู้คนไม่ต้องไปออกไปเจอโรคภัยค่ะไม่ต้องไปตากแดดตากฝนอะไรข้างนอกอยู่กับบ้านก็ทำได้ลูกค้ามาก็ตัดผมลูกค้าไม่มีก็เข้ามาทำในโลกออนไลน์มาเรียนรู้ก็อยู่ในโลกออนไลน์ไม่ต้องเดินทางไปไกลค่ะเหมือนอย่างเมื่อก่อนถูกไหมเห็นไหมเนี่ยมันคือความง่ายในโลกออนไลน์คุณเปลี่ยนกรอบความคิดของคุณแล้วหรือเปล่าล่ะถ้าคุณเปลี่ยนคุณจะเจอข้อดีบางอย่างแต่ถ้าเกิดคุณไม่เปลี่ยนคุณก็จะรู้สึกว่าแบบมันไร้สาระจับเงินกลางอากาศมองเขาเรียกอะไรกำลังทำอะไรที่มันมองไม่เห็นกับไอสิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ยคุณรู้ไหมคะว่ามันทำให้คนหลายคนนะพลิกชีวิตเปลี่ยนชีวิตจากคนติดลบกลายเป็นคนเป็นอายุน้อยร้อยล้านไปเยอะแยะแล้ว แต่เป็นเพราะอะไรเพราะว่าตอนนั้นทิพย์ไม่เอาตามาดูเลย นะคะไม่เคยเอาตามาดูเลยเพราะรู้สึกว่าเอ้ยที่ฉันมีอยู่แล้วมันโอเคแต่ในวันที่เขาเรียกอะไรอะวิกฤตมันเข้ามา มันยังโชคดีที่มันมีโอกาสเข้ามาด้วย แล้วก็เป็นคนโชคดีอย่างหนึ่งที่เรามักจะเปิดโอกาสให้กับตัวเองเสมอในการเรียนรู้ในการลงมือทำสิ่งต่างๆคนก็จะมองว่าเฮ้ยเหมือนเราไร้สาระเรานี่แบบเขาเรียกอะไรทำอะไรไม่เป็นชิ้นไม่เป็นอันจับจดจับจ่อไปหมดเลยนะ เรื่องของเขาพูดอะไรก็ช่างเรื่องของเขาที่ไม่ค่อยสนใจเพราะเราแค่รู้ว่าวันนี้เรากำลังหาเครื่องมือที่จะทำให้เราเนี่ยรอดต่างหากจะหาเครื่องมือที่มันเป็นคานผ่อนแรงต่างหาก แล้วโดยเฉพาะออนไลน์ไม่ต้องแบกไม่ต้องหามอะไรแบบให้มันเหนื่อยแล้วตอนนี้นะคะก็เลยผันตัวเองเข้ามาในโลกออนไลน์ก็ลองหานะคะหาตัวนั้นหาตัวนี้ศึกษาตัวนั้นศึกษาตัวนี้ไปเรื่อยๆอ้าวจนวันนี้ ได้มาเจอกับนี่สินค้าค่ะนะสินค้าที่เป็น เส้นแห้ง ได้มาเจอกับสินค้าที่เป็นเส้นแห้งตอนแรกไม่ได้สนใจสินค้าแต่สิ่งที่ทิพย์สนใจคือ มีคอร์สเรียนในการเติมความรู้ให้กับตัวเองเพราะทิพย์ไม่ได้มีพื้นฐานเกี่ยวกับออนไลน์มาเยอะไม่ได้ทำเก่งไม่ได้ทำเป็นทุกเรื่องแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเข้ามาเรียนรู้กับเขาเราจะได้ความรู้เพิ่มขึ้น มันได้ความรู้เพิ่มขึ้นนะเป็นของกินหมุนเวียนง่ายราคาทุกคนจับต้องได้มันไม่ได้แพงจนทุกคนเอื้อมไม่ถึงกินได้ทุกเพศทุกวัยทุกเชื้อชาติศาสนาเพราะไม่ได้มีส่วนประกอบอะไรเลยที่เป็นเขาเรียกอะไรที่เป็นอันตรายหรือว่าเป็นข้อห้ามนะคะไม่มีสารกันบูดทุกคนกินได้ไม่ต้องกลัวท้องเสียไม่ต้องกลัวแบบอ้วกนะเราต้องบอกกันเลยนะคะเห็นไหมวันนี้ คุณเองนั่นแหละคุณมีกรอบความคิดยังไง คุณยังแบบว่ายังทำอยู่เหมือนเดิมๆไหม แน่นอนค่ะทำอะไรเหมือนเดิมๆมันย่อมได้เดิมๆแต่วันนี้ทิพย์บอกว่าทิพย์อยากเปลี่ยนแปลงชีวิตทิพย์อยากมีอะไรเข้ามาทิพย์อยากลองทำอะไรดูใหม่ๆทิพย์ก็เข้ามานะไม่ว่าใครจะพูดอะไรก็แล้วแต่เฮ้ยดูว่าเหมือนบ้าว่ะมานั่งเต้นนั่งหัวนู่นนี่ก็บอกแล้วว่าก็ไม่สนใจ เพราะวันนี้เรากำลังสร้างชีวิตสร้างตัวเองเราไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครแต่สิ่งที่เราให้ เราให้ความรู้ดีๆเราให้ mindset ดีๆที่สำคัญเราให้อาชีพดีๆนะเราให้อาชีพดีๆวันนี้ใครก็ตามที่แบบเฮ้ยคุณกำลังมองหาช่องทางในการสร้างรายได้เนี่ยที่บอกเลยเนี่ยคุณเปิดบิลเนี่ย280 บาทคุณได้คอร์สเรียนฟรีตลอดชีวิตนะเจ้าของแบรนด์ออกมาสอนเองคุณไม่เป็นอะไรบอกวิธีการให้หมด แต่งภาพแต่งยังไงจะโพสต์ยังไงอะไรยังไงคือสอนให้หมดวันนี้อยู่ที่ว่าตัวคุณอะมองหาโอกาสไหมคุณมองหาช่องทางในการสร้างได้รายได้หรือเปล่า หรือบางคนแค่บอกเฮ้ยก็เขาเรียกอะไรเฮ้ยขายแค่นี้จะไม่ได้อะไร วันนี้ ไม่ทำอะไรก็ไม่ได้เลยแต่วันนี้ทำอะไรบางอย่างต่อให้มันห่อละบาทอ่ะก็คือ1 บาทที่เข้ากระเป๋า นะดีกว่าวันนี้เราไม่ทำอะไรเลยแต่วันนี้สิ่งที่มันสำคัญคือความรู้ในหน้าที่ในงานนี้เมื่อคุณเป็นแล้วคุณอยากจะไปขายของสักราคาเป็นล้านเป็นแสนก็เรื่องของคุณถูกไหมแต่วันนี้มันอยู่แค่ว่าคุณน่ะ แสวงหาความรู้แล้วหรือยังคุณออกจากกรอบความคิดเดิมๆแล้วหรือยังหรือว่าวันนี้เฮ้ยไม่ได้จะต้องแบบเขาเรียกอะไรนะยังต้องได้ปริญญาอยู่ถึงจะมีการงานอาชีพที่ดีคุณขาตื่นได้แล้วนะคะยุคนี้ค่ะยุค 5G คุณรู้ไหมคะว่าเด็กบางคนไม่เรียนต่อแล้วจบแค่ม.6 พอแต่เพราะอะไรเพราะเขาเห็นหนทางที่จะสร้างรายได้โดยการใช้สื่อโซเชียลเด็กบางคนสามารถสร้างรายได้เนาะวันนั้นแบบนั่งดูใน TikTok เนาะ เด็กบ้าอะไรอ่ะอายุแค่ 17 18แต่สามารถสร้างรายได้ จากการทำออนไลน์ขายสินค้า สามารถสร้างรายได้แบบ โอ้โหแบบ เป็นร้อยล้านอ่ะ คุณเนี่ยคุณเห็นแบบนี้คุณได้ยินเรื่องราวแบบนี้คุณคิดยังไงคะมันทำให้ทิพย์ว่าเฮ้ย ตอนนั้นฉันไปทำอะไรอยู่ฉันทำอะไรอยู่ตอนที่ฉันอายุเท่าน้องคนนี้ นะ เพราะอะไรคะเพราะตอนยุคตอนที่เรายังเด็กอยู่ตอนที่ทิพย์ยังเด็กอยู่เนาะออนไลน์มันยังไม่ได้เข้ามา การสื่อสารต่างๆมันยังไม่ได้หลากหลายแบบนี้แต่วันนี้เด็กคนนี้โชคดีเขาเข้ามาในยุคที่การสื่อสารต่างๆมันสะดวกสบายมันมีสิ่งที่จะรองรับให้เขาสามารถทำได้แต่ทีนี้มันอยู่ที่ตัวคนอีกถ้าคนมองเห็นก็คือมองเห็นคนมองไม่เห็นก็คือมองไม่เห็นและอย่างเราล่ะคะวันนี้ถามว่ามันสายไหมมันไม่ได้สายเราก็คือคนหนึ่งที่อยู่ในยุคนี้ มันอยู่แค่ว่าเหมือนอยู่ระหว่างกลางคุณจะก้าวหน้าหรือคุณจะถอยหลังมันอยู่ที่ตัวคุณเลือกเองถ้าวันนี้เราบอกว่าเฮ้ยเราเนี่ยออกจากกรอบความคิดเดิมๆว่าเนี่ยฉันจะต้องตาอะไรนะพ่อแม่มายังไงฉันต้องทำอย่างนั้นฉันจบมาแค่นี้ฉันมีความสามารถแค่นี้คงไม่สามารถไปทำอะไรได้หรอกคุณยังคิดอยู่แบบนี้ไหมคะ คุณรู้ไหมวันนี้ในโลกออนไลน์มีมากมายหลายอาชีพที่เขาเข้ามาทำควบคู่กับงานไปด้วยบางคนเป็นแม่ค้าก็เข้ามาทำ ออนไลน์เป็นแม่ค้าออนไลน์ในโลกออนไลน์ด้วยบางคนเป็นแม่บ้านเขาก็เข้ามาทำบางคนเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเขาก็มาเข้ามาทำบางคนเป็นข้าราชการก็เข้ามาทำแต่บางคนนะบางคนคิดเยอะ คิดนั่นคิดนี่สารพัดสารเพบางคนโอ้แบบเขาเรียกไงอาจจะดูถูกด้วยซ้ำว่าเป็นอาชีพแม่ค้า ก็อาชีพแม่ค้านี่แหละค่ะที่มันทำให้ใครหลายๆคนเขาพลิกชีวิตกันมาเยอะแล้ว โดยเฉพาะแม่ค้าออนไลน์แล้วมันเขาเรียกไงมันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดถูกไหมการทำเกี่ยวกับออนไลน์มันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดและมันก็ไม่ได้ยากเกินความสามารถของเรามันไม่ใช่การซื้อมาขายไปแต่วันนี้ในโลกออนไลน์เราขายกับคนที่ไม่รู้จักเราขายให้กับคนที่ไม่เคยเห็นหน้าตาแน่นอนค่ะวิธีการมันย่อมแตกต่างจากคนที่ขายแบบมีหน้าร้านจริงไหมแต่วันนี้ เราก็เป็นคนหนึ่งที่เข้ามาศึกษาได้ไงเราก็สามารถที่จะเรียนรู้และพัฒนาได้ถ้าเรามีความคิดแบบนี้เราก็จะเป็นคนหนึ่งที่แสวงหาความรู้ จริงไหมคะเราก็จะแสวงหาความรู้เราก็จะลองลงมือทำดูแต่ถ้าวันนี้เราแบบเราปิดประตูหมดเลยอะนะเราปิดหมดทุกอย่างเลยไม่ว่าใครจะแนะนำอะไรไม่อย่ามายุ่งกับฉันฉันไม่ต้องการพอแล้วชีวิตฉันดีแล้วแบบนี้ฉันไม่หาอะไรเพิ่มแล้วถ้าเป็นแบบเนี้ย นะคุณจะอยู่แบบนั้น คุณจะแบบไม่ทำอะไรเพิ่มคุณจะแบบไม่ดูรายละเอียดคุณจะไม่ศึกษาคุณจะไม่เรียนรู้แต่วันนี้ถ้าเราลองคิดดีๆนะบางคนอะ ทำไมคนรวยอะเขารวยรวยจนแบบโอ้โหกินทั้งชาติสามชาติก็ไม่หมดนะกินกันทั้งตระกูลทั้งอันนี้ก็ไม่หมดทำไมเขาถึงทำไม่เลิก ใช่ไหมเนี่ยแหละเพราะอะไรคะเพราะความคิดเรากับเขามันต่างกันไงคนรวยเขาคิดหาอยู่ตลอดเวลาเขาจะทำอะไรเพิ่มเขาจะต่อยอดอะไรเพิ่มไปเรื่อยๆในขณะที่แบบว่าคนเขาเรียกอะไรคนจนคนจนคนรากหญ้า แค่นี้ก็พอแล้วได้แค่ค่าแรงขั้นต่ำก็พอแล้วจะเอาอะไรกับชีวิตนักหนาตายไปก็เอาอะไรไปไม่ได้เคยได้ยินคนพูดแบบนี้ไหม ใช่ค่ะตายไปเอาอะไรไปไม่ได้จริงๆอันนี้ไม่เถียงแต่ถามว่า วันที่เรายังใช้ชีวิตอยู่กว่าเราจะตายจากโลกนี้ไปล่ะคะเราต้องเหลือเวลาอีกเท่าไหร่ คุณเคยเห็นไหมบางคนน่ะ เขาเรียกอะไรนะ ชราแบบมีคุณภาพนะชราแบบมีคุณภาพกับชราแบบไม่มีคุณภาพมันต่างกันค่ะในวันที่แบบอายุเยอะขึ้น นะมันต่างกันต่างจากอะไรต่างจากการเริ่มลงมือทำตอนที่ยังร่างกายยังแข็งแรงนี่แหละวันนี้เราเตรียมการอะไรให้กับชีวิตยังเรามัวยังคิดอยู่เดิมๆอยู่ไหมออกจากกรอบเดิมๆอยู่ยังอยู่ที่เดิมอยู่ไหมนะออกจากกรอบเดิมๆหรือยังวันนี้ลองเปลี่ยนใหม่ลองทำอะไรดูนะคะลองเข้ามาดูก่อนนะอย่างวันนี้ที่ถึงบอกเนาะเนี่ยก็อยากจะแนะนำนะคะอยากจะแนะนำสำหรับคนที่กำลังต้องการโอกาสนะอันนี้ทิปบอกไว้ก่อนคุณจะทำไม่ทำมันเรื่องของคุณนะ เปิดบิล280 บาทคุณได้คอร์สเรียนฟรีนะคะเกี่ยวกับการทำอะไรออนไลน์ตั้งแต่พื้นฐานนะมันไม่ได้มีแค่ขนมจีนเส้นอย่างเดียวมันจะมี ก๋วยเตี๋ยวเรือยกซดนะคะแล้วก็ยังมีก๋วยจั๊บยกซดด้วยนะซึ่งเป็นสิ่งที่แบบเฮ้ยมีติดบ้านไว้ทุกคนกินได้นะคะปลอดภัยมีอย.รับประกันให้ที่สำคัญอายุยาวนานเหมาะกับการทำออนไลน์มากส่งทั่วโลก นะส่งได้ทั่วโลกค่ะไม่ได้จำกัดแค่ประเทศไทยอย่างเดียว โดยเฉพาะของกินมันหมุนเวียนเร็วมันมีการแบบเขาเรียกอะไรอะซื้อมาขายไปได้เร็วมาก มันเหมาะกับคนที่จะเริ่มต้นตอนแรกก็คือใช้เงินทุนนะคะในการที่คุณจะไปซื้อสินค้ามาลองกินในการเปิดบิล280 บาท ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือหรือก๋วยจั๊บนะคะก็คือต้องเปิดบิล20ห่อเนาะก็คือ580 บาทนะคะถามว่าวันนี้คุณซื้ออะไร คุณกำลังซื้อความรู้คุณกำลังซื้ออนาคตคุณกำลังจะซื้อวิชาที่จะสร้างชีวิตของตัวคุณเองไม่ใช่ว่าเฮ้ยก็แค่ขนมจีนก็แค่ขนมจีนแค่ขนมจีนเองไม่ได้สนใจเลย ถ้าเกิดคุณคิดแบบนี้นะคะคุณก็ไปหาเรียนที่อื่นค่ะนะไม่มีใครว่าค่ะคุณอยากจะไปเสียคอร์สเป็นหมื่นเป็นแสนก็เรื่องของคุณค่ะสุดท้ายมันก็สอนคล้ายๆกันแต่ถามว่าวันนี้ถ้าวันนี้เจ้าของแบรนด์อะที่เขาออกมาเฮ้ยเขาตั้งใจช่วยคนบางคนบอกตั้งใจช่วยทำไมไม่สอนฟรีไปเลยของฟรีคนไม่ค่อยเห็นคุณค่าค่ะเพราะเรามองว่าเฮ้ยมันคือของฟรีก็จะไม่เข้าไปเรียนรู้แต่วันนี้เขาเปิดโอกาสให้คุณอะเปิดบิลอะ280 บาทแต่คุณจะได้คอร์สที่แบบว่าเฮ้ยไปเรียนแบบว่าไปสร้างชีวิตคุณได้เลยเพราะฉะนั้นวันนี้บอกแล้วว่าใครที่ต้องการโอกาสสามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้หรือบางคนบอกพี่ไม่มีทุนเลย มาเอาภาพมาเอาข้อมูลสินค้าไปโพสต์ค่ะนะไป pre-order นะคะ วันนี้อยากรอดอะแล้วเราไม่ได้มีต้นทุนของเหมือนคนอื่นความรู้เราอาจจะไม่ได้เยอะเหมือนคนอื่นเฮ้ยวันนี้เราต้องขยันมากกว่าคนอื่นเขา นะเราต้องลองทำดูก่อนอย่าเพิ่งว่ามันยากคุณอยู่แค่วันนี้ถ้าคุณแบบเขาเรียกอะไรคุณเปิดความคิดของตัวเองคุณเปิดสมองเปิดให้คุณยอมรับสิ่งใหม่ๆบอกเลยว่าสมองของคุณนะคะเขาจะสรรหาวิธีให้กับคุณเองนะเขาจะนำพาเขาเรียกอะไรจะนำพาให้คุณไปเจอเรื่องราวดีๆ ในการที่จะแบบลงมือทำ แต่ถ้าวันนี้คุณเป็นคนที่ปิดประตูเลยคุณไม่มองหาอะไรเลย คุณก็จะรู้สึกว่าคุณไม่เคยมีโอกาสอะไรเข้ามาเลย แต่ถ้าวันนี้บอกเฮ้ยฉันอยากรอดฉันอยากมีชีวิตที่ดีเพราะทิพย์เชื่อว่ายังมีคนที่บางคนตกงานบางคนโดนเลิกจ้างบางคนรายได้ลดบางคนต้องมีภาระเยอะแยะมากมายแต่รายได้มันเขาเรียกอะไรรายได้กับรายจ่ายโอ้โหมันขี่คอกันมาเลยอะบางคนรายได้เยอะกว่ารายจ่ายก็มี รายจ่ายเยอะกว่ารายได้ก็มี นะเพราะฉะนั้นวันนี้เนาะเนี่ยก็เลยอยากเอามาฝากนะเลยอยากเอามาฝากเอามาส่งต่อกันที่เชื่อว่าเฮ้ย280 บาทมันไม่ได้ทำให้เราขนหน้าแข้งร่วง แต่ว่าวันนี้มันมีระบบในการสอนเราแถมมีการส่งสินค้าให้เราด้วยโดยที่เราไม่ต้องไปนั่งแพ็คนั่งส่งเองคุณชอบแบบนี้ไหมคุณชอบความสบายแบบนี้ไหมหรือถ้ายังอยากแพ็คอยากแพ็คกล่องอยากยกกล่องอยู่เอาก็ไปหาทำตัวอื่นแต่ตัวนี้นะคะโรงงานจัดส่งให้หน้าที่ทิปคือทิปศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับข้อมูลสินค้าว่าสินค้ามีข้อดีอะไรเสร็จปุ๊บทิปก็ออกมาประชาสัมพันธ์ออกมาบอกต่อให้กับผู้คนกับคนที่แบบเฮ้ยอยากกินสินค้าด้วยบางคนหรือบางคนอยากมีงานมีธุรกิจแล้วสร้างรายได้ด้วย ก็เข้ามาแล้วแต่ว่าวันนี้คุณต้องการสิ่งไหนนะคะถ้าชอบกินแบบทิปคุณก็ซื้อกินได้อย่างเดียวนะคุณก็ซื้อกินอย่างเดียวไปเลยไม่มีใครว่าคุณแต่ถ้าวันนี้คุณบอกเอ้ยฉันอยากสร้างรายได้เพิ่มไม่ใช่แค่กินเพื่อความอร่อยอย่างเดียวก็เข้ามาค่ะไม่ได้มีใครห้ามแต่วันนี้เราออกมาแบ่งปันกันนะคะมันไม่ได้ใช้ต้นทุนสูงจนขนาดเอื้อมไม่ถึงนะแต่เราสามารถที่แบบว่าเปิดคอร์สแล้วสามารถเรียนรู้ได้เพราะเขาสอนให้คุณสร้างกำไรจาก0 บาทวันนี้เขาเรียกคุณไม่ต้องสต็อกอะไรเลยนะคะคุณไม่ต้องสต็อกใช้ระบบ Pre Order เอาแต่ Pre ยังไงเข้ามาเรียนรู้แล้วก็ลงมือทำเห็นไหมเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะโอกาสดีๆที่ทิพย์ตั้งใจเอามาแบ่งปันกันนี้นะคะเราจะต้องแบบว่า ต้องคว้าแล้วทิพย์ต้องพูดอย่างนี้เลยคุณต้องคว้าแล้วแต่ถ้าวันนี้คุณไม่ได้มีความคิดอะไรที่มันหลากหลายมากไปกว่าเดิมรู้สึกว่าอยู่ดีๆอยู่เฉยๆแบบเดิมดีอยู่แล้วก็จงอยู่ต่อไปแต่ถ้าใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยฉันเริ่มอยู่กรอบเดิมไม่ได้แล้วฉันควรที่จะก้าวข้ามกรอบนั้นออกมาเพื่อสร้างชีวิตตัวเองอีกหนึ่งช่องทางก็ลองเข้ามาด้วยกันนะคะนะเข้ามาความรู้เมื่อคุณได้ไปแล้วคุณจะไปทำตัวไหนก็ได้เขาไม่ได้บังคับว่าเอ้ยมึงจะต้องทำตัวนี้ตลอดชีวิตนะไม่ใช่ค่ะนะไม่ใช่ค่ะแต่สิ่งที่คุณจะมาเอาไปคือความรู้ค่ะแล้วคุณชอบตัวไหนคุณชอบสินค้าอะไรคุณไปหาทำของคุณเลยหรือฉันบอกเฮ้ยวันนี้ฉันเป็นออนไลน์แล้วฉันอยากจะลุกขึ้นมาเป็นเจ้าของแบรนด์เรื่องของคุณค่ะแล้วแต่คุณเลยนะคะแต่ความรู้คือจำเป็นและสำคัญมาเอาไปค่ะความรู้นี้นะคะไม่ได้ลงทุนเยอะแยะแต่ตั้งใจเอามาบอกเอามาแบ่งปันกันนะคะนะโอเคนี่คือสิ่งดีที่ทิพย์ตั้งใจมาแบ่งปันกันนะคะวันนี้อยากเปลี่ยนชีวิตจงออกจากกรอบเดิมๆนะคะอย่าตีกรอบตัวเองให้มันแคบจงแบบขยายกรอบของคุณออกไปถ้ายังอยากจะอยู่ในกรอบที่แบบว่ามันปลอดภัยแต่ถ้าวันนี้คุณตีกรอบคุณแคบคุณก็จะไม่มองไม่เห็นโอกาสอะไรเลยแต่ถ้าวันนี้กรอบที่คุณอยู่มันกว้างมากพอ คุณก็จะได้เห็นอะไรได้วิธีการแนวคิดวิธีการหรือเขาเรียกอะไรสิ่งดีๆที่มันเข้ามาแล้วคุณเห็นอ่ะมันจะเป็นโอกาสให้กับตัวคุณเองนะคะวันนี้เนาะเลือกเอาเลือกเอาเลยเพราะว่าเนี่ยมันคือชีวิตของคุณคุณยังจะแบบว่าอยู่กับความคิดเดิมๆไหมอยู่กับกรอบเดิมๆอยู่หรือเปล่านั่นคือสิ่งที่คุณขีดให้คุณเองเลยนะคะโอเควันนี้นะคะทิพย์ไปแล้วนะคะโอกาสดีๆที่ทิพย์เอามาแบ่งปันกันนี้นะคะทิพย์หวังว่า เขาเรียกอะไรดีอะใครเห็นคุณก็ต้องลองคว้าโอกาสนี้ไว้นะคะมันคือสิ่งที่จะทำให้คุณเนี่ยสามารถสร้างรายได้ได้อีกหนึ่งช่องทางโดยที่คุณไม่ต้องมานั่งแพ็คนั่งหีบนั่งห่อแบบนี้ชอบไหมถ้าชอบก็ลองเข้ามาเรียนรู้หรือสอบถามทิปมาได้นะคะวันนี้ไปแล้วนะคะโอกาสหน้าจะเอาสิ่งดีๆมาแบ่งปันกันนะคะแล้วถ้าเกิดใครเข้ามาแล้วคิดว่าเฮ้ยมันมีประโยชน์หรืออยากจะเอาไปแบ่งปันให้กับคนที่คุณรักปรารถนาดีก็แชร์ไปนะคะวันนี้เรากำลังร่วมกันแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับคนที่ยังต้องการโอกาสอยู่นะคะวันนี้ไปแล้วโอกาสหน้ากลับมาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ